Let it go, let it go. Эй, Хью Хефнер, yeah, Хью Хефнер, yeah. Бля, у меня голос охрип.
มันต้องการใช้เชือกหนึ่งอัน ฮึบ ใบปรามสี่ได้แล้ว ที่นอนของฉันเฮ้อ โอเคเดี๋ยวฉันจะสร้างที่นอนไว้ตรงนี้แหละ มาสวยงามเลย แล้วก็กองไฟก็อยู่ไกลนิดนึงไม่เป็นไรนะฮะ จากนั้นเราทำการเซฟ เรียบร้อยก่อนอื่นต่อไปนะครับมันให้เราสร้าง still water นะครับผม water still หรือเปล่าอ่านยังไงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่า พี่ก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษตอนนี้เรามีหิน3แล้วทำการไฮไลท์ ถอนเลย อันดับแรกที่เราจะคราฟเลยนั่นคือเป็นโคโค่นัท นะครับผมเป็นเหมือนที่ใส่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันต้องการมะพร้าวกับเชือก เชือกเรามีแล้ว ขาดแต่มะพร้าวนี่แหละ ปรับขึ้นไป นี่เลยเราต้องปีน ขึ้นไปเอามะพร้าว ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบ เฮ้ย โอ้ ทำไมกัน ทำไมฉันถึงร่วงโอ้เลือดฉัน ไม่เหลือซาก โอเคเก็บได้แล้ว โอ้โหค่ำคืนอันแสนมืดมนมันกำลังมาหาฉันสินะ ฟืบ โอเคตอนนี้เราได้เจ้ากล่องเจ้าอันนี้มาแล้วนะ มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ช่างมันเถอะ นะฮะหลังจากนั้นมันต้องเอาใบปลามาอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องตัดต้นไม้มาอีกหนึ่งต้น เอาต้นเตี้ยๆนี่แหละต้นต่ำๆ ปึ๊บ เอาละตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อย ไม่โอเค เปิดไฟได้ไหมเนี่ย เปิดไฟไม่ได้ด้วยโอ้ แย่จริงๆเลยเจ้าบ้านี่ โอเคเอาคืนนี้เราต้องทำที่ดื่มน้ำให้ได้นะ ไม่งั้นการเอาชีวิตรอดของเราต้องจบสิ้นอย่างแน่นอนเลย โอเค เก็บมาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้องวิ่งไปที่กลางดงแล้วนะ โอ้โคตรมืดเลย โอ้ my god ทิ้งไม้ก่อน ทิ้งขวานเฉยเลย นะฮะทำไมไม้มันไม่อยู่รวมกันนะ แล้วก็หิน โอเค ใบไม้ ใบไม้ ใบหญ้า หลังจากนั้นเราเดี๋ยวทำการจุดไฟก่อนนะครับ เราต้องการ ที่จุดไฟ ฮึบ อ๋อสุดยอด นี่สินะเขาเรียกว่าแสงสว่างนำทางสู่ต่างโลก เฮ้ ไม่ใช่ รู้สึกว่าที่เรือของเราเนี่ยมันจะมีของกินอยู่นะ เดี๋ยวเราไปเอาของกินที่เรือเรามาดีกว่า เรือเราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ หาเรือไม่เจอเลย อ๋อ ทางนี้ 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 ทางเรือของเราจะมีอาหารกระป๋องอยู่นะ โคตรดีนะ ขอบอก เอามาหนึ่งอัน กินทีนี่เต็มหลอด โอเค นี่คือความง่ายนะครับ ของการเอาชีวิตรอดของเรา ในวันแรก ถือว่าดีเลย ตอนนี้เราขาดเชือก นะฮะ เชือก เอามาเลยเชือก เราจะต้องไปหาใบปาล์มก่อน ไม่ใช่ดีไปอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะยูคาเหรอ ใช่ ยูคาลิตัส ปั๊บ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  ต้นยูคาอยู่ไหนอะตอนนั้นเหมือนเราเจออยู่อันนึงนะ ใช่ไหมนู่นไงนู่นไงนู่นไงโอ้มันอยู่ที่มืดเอง โอ้ยไหนจะต้นยูคา จะบังอาจมาซ่อนฉันแถวนี้กันเหรอ ไม่ได้การละ ไปอีก2ใบนะฮะ โอเคต้องเก็บให้หมด อย่าให้เหลือซาก โอเคครับ หลังจากนั้นนะให้เราคราฟเชือกขึ้นมาอันนึง แล้วก็เอาผ้ามา อันนึงหิน3 1 2 3 ครบแล้ว 3ใบไม้ 1 แล้วก็ผ้าอีก1นะครับผม ผ้าอยู่ไหนวะ ตอนนั้นเราทิ้งไปข้างๆกับสังกะสีนะครับ นี่ไง ผ้าอยู่นี่ ฮึบ โอเค เรียบร้อย เราสามารถทำ ที่วางน้ำก่อนเลย อันดับแรกกดตัว C มา มันต้องอย่างนั้นสิฮะท่านผู้ชม เอาละอย่างเงี้ยประมาณ ตรงไหนดี อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าตั้งข้างๆกันดี หรือว่าข้างในดี หรือว่าข้างหลังดี หรือว่าข้างๆดี เอาละสิ งงใจไปไม่ถูก เฮ้ยได้อยู่ หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่มันจะให้น้ำเราได้นะครับก็คือเราต้องเอาใบ ปาล์มเนี่ยมาวางไว้ข้างใต้นะ เพื่อที่จะเป็นการแบบว่าให้ความชื้นนะครับ ให้ความชื้นแก่ ต้นไม้ เก็บพื้นของมันนั่นเองนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับทำให้เราทำการดื่ม น้ำจากตรงนี้นะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้น้ำจากมันเลยนะ ก็รอไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ สำหรับค่ำคืนนี้เราก็หายห่วงแล้ว ไม่มีอะไรมากเลย เดี๋ยวเราทำการตัดไม้ เล่นก่อนสักนิดนึงแล้วกันนะท่านผู้ชม ใช่แล้ว เราต้องตัดไม้ไว้นะ ไม้นี่จำเป็นอย่างมากเลย เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะทำการคราฟอะไรต่อดี smoker นี่น่าใช้มากเลยนะครับ เอามา อบเจ้าเนื้อของฉลาม ใช่ ขวาน flare torch โอ้ ว้าว hammer spear spear นี่น่าใช้ ล่าฉลาม อันนี้ที่จับปลานะ แต่เราไม่ต้องนะครับ เราจับปูเทนก็ได้นะครับผม โอเค โอ้ย อันนี้ พืชสมุนไพร โคโคนัท แล้วก็อันนี้ เอ้ย น่าทำฟาร์มมากเลย ใช่แล้ว ฉันอยากทำฟาร์มจังเลย ฉันจะได้ปลูกเจ้า ว่านหางจระเข้ไว้นะ เพื่อที่สวนของฉันเนี่ยจะได้เติบโต โอเค ตอนนี้มันแบบว่า เราก่อนอื่นเราต้องสร้างเครื่องมือก่อนดีกว่า ครับจริง แล้วเครื่องมือที่เราจะทำฟาร์มนั้นก็คืออันนี้นั่นเอง นะครับ เราต้องการ หินเครื่องมือ1อันนะฮะ แล้วก็เชือก1อัน ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า เชือก1อัน โอ้ ไป เดี๋ยวเราไปหาเชือกกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ฮึบ เอาละได้มาแล้ว กินเข้าไป กินเข้าไป บอกเลยว่าอร่อย เอ้ยต้นยูคา มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ฉันพลาดสายตาเจ้าไปได้อย่างไรเนี่ยเจ้าต้นยูคา เจ้านี่มันจริงๆเลยนะเนี่ย โอเค อันนี้เราไม่พลาดแล้วนะ เราจะเอาไม้เก็บไว้ไหนดีอะเราต้องหาที่วางท่อนไม้กับที่วางหิน ด้วยนะ เพื่อที่จะได้แบบ เป็นจุดแต่ละจุด จุดวางของของมันนั่นเอง เมื่ออนาคตเราแบบว่ารวบรวมของจากเกาะวันนี้ได้หมดแล้ว เราก็จะเดินทางไปเกาะอื่นต่อนะครับท่านผู้ชม ใช่ งั้นเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ โอเค โล่ง โล่งโจ้งนะฮะ โล่งโจ้งมาก โล่งโจ้งสิ โล่งโจ้งอะไร โอเคครับ อันนี้จะเป็นโซน วางไม้ของเรานะครับ ถือว่าสวยงามเลย ทีเดียวเชียว อนาคตข้างหน้าเราอาจจะได้มาแบบว่าเอาไม้เนี่ยไปทำเป็นเรือนะครับ เพื่อที่ทำการแบบว่า เราจะไม่พายไปนะ มันช้ามากเลยนะครับตอนนี้ หินของเราตอนนี้ก็น่าจะมีจำกัดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ 7 ตอนนะฮะ <laughs> ก้อนหินของเรานั่นเอง โอเค ตอนนี้เราหาที่นอนก่อนนะฮะ ที่นอนเราหาที่นอนไม่เจอโห มืดมาก โอเคครับ hammer ต่อไปไม่ให้เรา craft ค้อนนั่นเอง ไม่มีปัญหา หิน2 ไม้1 เชือก1 โอเค หิน2 ไม้1 เชือก1 ก็เลยทำการ craft เชือกมา1อันก่อน แล้วก็ก้อนหินมา2 ไม้1 ดึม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  ร้อย ตอนนี้ได้ขวานมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ ครับ เหมือนจะอันนี้จะเป็นพื้นหรือเปล่า วูโว โอเค ให้เราสร้างทำไมก็ไม่รู้นะ ไอ้เจ้าบ้านี่ เหมือนไว้แบบเป็นที่แบบ บ้านเราอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ใช่ ตอนนี้บ้านเราไม่ต้องนะ เป็นแคมป์น้อยๆก็พอแล้ว เฮ้ย บ้านโหลดต่ำ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ตีไป ฮึบ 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 นั่นแหละ เอ้ย อย่า เข้าไป เย้ตอนนี้เราก็ได้พื้นไม้ที่เสร็จสิ้นแล้วครับแบบโหลดต่ำมากเลยนะ อยู่ติดกับพื้นน่ะลาด ต่ำเตี้ยเรียดินมากนะครับผม โอ้โห นะฮะก็มันก็ไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่หรอกมั้งนะฮะอย่าไปซีเรียสเลยนะครับท่านผู้ชม ใช่ อย่าไปซีเรียส มันก็เป็นแค่คำพูดนะ ใช่แล้ว สิ่งต่อไปเลยที่เราจะทำนั่นก็คือ อะไรอ่ะไม่ให้เราทำอะไรต่อมันไม่มีอะไรให้เราทำแล้วใช่ไหม ใช่ไม่มีอะไรให้เราทำแล้วหลังจากนั้นนะครับเราต้องสร้างฟาร์มก่อนเลย สิ่งที่เราอยากทำมากที่สุดนะครับตอนนี้ ไม้หนึ่งโอเคเชือกหินแบบเป็นเครื่องมือนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ดีอยู่นะ อย่าว่าไม่ดี เดี๋ยว เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย ว้าว อ๋อเขาเกมเขาได้แก้ปัญหาจากตรงนี้แล้วนะทุกผู้ชม แบบว่า กองไม้อย่างดีอะเฮ้ย อะไรครับเนี่ยมันอะไรกัน โอ้โหหมุนได้ด้วย ยิรู้ โอ้โห โคตรดี เอ้ย เอาอะ ใส่ไปได้หมดเลยอะ มีไม้อยู่20อันนี้เป็นกองหินกองไม้ เฮ้ย โคตรดี ดีเวอร์นะครับ เป็นการจัดแจงทรัพยากรได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าคราวหน้าเราหาทรัพยากรมาได้เนี่ย เราก็จะวางแบบ เท่ๆ คูลๆไปเลยนะ เกมเขาก็แบบพัฒนามาดีเหมือนกันนะเนี่ย แบบว่ามีระบบวางก้อนหินแล้วก็ วางไม้ ด้วย อ้าว โอเค ช่างมัน ต่อไปนะ เราก็จะมาคราฟ เจ้านี่เลย เลเวล2 ตอนนี้เราเลเวล2แล้วนี่ว่า เราต้องการหิน1อันนะครับ เป็นหินเครื่องมือ แล้วก็เชือก1